ไปดูว่ายอดเงินมันตรงนี้เปล่า นี่600,000เนี่ยวะตายแล้วสูเขียน
เงินทุกบาททุกสตางค์อยู่ในบัญชีนะครับพี่น้องครับ
2 ล้านเลย ตาย
อันนี้นะคะจากการเป็นการชี้แจงบัญชีค่ะ
แล้วก็โปร่งใสนะ เมื่อกี้ก็คำนวณค่าปูนแล้วนะประมาณ 316,000นะครับ
อ่า ก็
150 คิวนะครับ
ค่าช่างอยู่ที่104,000บ่นั่นบ่104,000แต่ที่เจ้าเขียนไว้เพราะกับพี่ออสอ่ะ
140,000
104,000 บาท ก็จะตกอยู่ประมาณ400,000 400,000รวมกับปูน150 คิวก็420,000 บาท 420,000 บาท
งั้นวันนี้เราจะต้องไปเบิกเงิน
ก็จะเหลือเงินอยู่อันนี้คร่าวๆนะเหลือเงินอยู่200,000 เด้อ
ประมาณ 200,000เนาะนะครับ
เหลืออยู่ประมาณ200,000เด้อนี่เงินเด้อ
เงินค่าช่างยังรวมค่าช่างยัง
ฮะ รวมแล้วเอ้ยรวมแล้ว รวมค่าช่างแล้วมันจะเป็นประมาณ420,000
คือตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ620,000เนาะคร่าวๆ
เหลือมีเงิน
เพิ่นก็รวมค่า
ครับ 620,000 แล้ว
620,000 ก็จะเหลือ
ช่างเด้อค่ะ
ค่าปูน
เงินประมาณ200,000
ครับ
รวมทั้งค่าช่างค่าหยังหมดเลยเด้อค่ะ 400,000กว่าเด้อค่ะเนี่ย
ค่าปูน 316,000 แล้วค่าช่าง100,000
ถ้าตามที่เราคำนวณไปก่อน 150 คิว
อันนี้คือเราคร่าวๆไงครับคร่าวๆก็จะเหลือตังค์อยู่ในบัญชีประมาณ200,000นะครับคร่าวๆนะพี่น้อง
เอาแสดงว่า ก็เอาง่ายๆคือมันยังมีเงินเหลือเนาะยังมีเงินเหลือคือทำได้เต็มที่อยู่
ครับ
ครับทำได้เต็มที่
โอเค ไม่ใช่เงินเหลือเป็นแสนนี่โอเคอุ่นใจแล้วแหละ
ถ้ามันเหลือ
ไม่แน่มันมีอาจมีเพิ่มนะพวกนี้ไง
<laughs> พี่อ๋อว่าเหลือเงินเป็นแสนกว่าอยู่เด้อค่ะในบัญชี
แล้วทีเนี้ยไอ้ 200,000 กว่าเนี่ย
เพิ่นก็ภูมิใจอยู่เด้อค่ะเนี่ย
มันก็จะเหลือค่าช่างที่ช่างก๊อฟช่างอะไรนี่แหละรายวันเนี่ยที่เรายังไม่ได้จ่ายเขาวันละ300 500นี่แหละ
นั่นแหละครับก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะนะครับพี่น้องนะ
เรายังไม่รู้ว่ากี่วันเนาะ
เราคำนวณคร่าวๆเงินอาจจะไม่เหลือก็ได้นะครับ
เอาง่ายๆคือ ถ้าเงินมันเหลือน่ะอย่างที่ผมบอกคือทำกองบุญถวายพระอาจารย์หมดเลย นะครับ ให้เข้าใจตามนี้เนาะ ไม่เอาเลยมั้ย
ก็เท่าที่ลุงบอกคือถ้าเราทำเสร็จปุ๊บจุดวัตถุประสงค์ถ้ามีตังค์เหลือนะฮะก็จะทำเป็นกองบุญนะครับทำกองบุญก็ถวายวัดเลยนะครับในส่วนนั้นนะครับ FC ทุกคนสบายใจได้นะฮะสบายใจได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างโปร่งใส
ค่ะคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพราะว่าเราก็ได้ฟังไปนำกันเนาะค่ะว่าลุงนั้นเว้าหยังแหน่เนาะค่ะ
หลายคนหลายหูหลายตานะ
ค่ะก็ได้ฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณ FC ทุกคนเนาะค่ะ
ค่ะก็เป็นลุงพลชี้แจงเรื่องใช้รายจ่ายรายได้นะคะ รายจ่ายแล้วก็เงินที่เหลือนะคะที่การก่อสร้างวัด
ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามแมงตับเต่า
ภูหลวงนะคะ
Channel เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยายขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่าปูนนะฮะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด็กแค่
ค่าช่างอีก 100,000กว่าบาทนะครับ